สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่องเที่ยวทั่วไทยจะนำท่านไปยังจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานตอนบน ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไปเที่ยวชมวัดโพนโป่ง ชมสิมคำ สถาปัตยกรรมประยุกต์ ผสมผสานระหว่างศิลปะล้านช้างกับล้านนา ที่วิจิตรสวยงาม กราบสักการะพระเจ้าใหญ่เวียงทองอันศักดิ์สิทธิ์ พระประธานทรงเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน เชิญรับชมครับ วัดโพนโป่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงคุก อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เดิมเป็นวัดร้างอยู่กลางทุ่งนา ที่ชาวบ้านเรียกว่านาชุมช้าง ประตูโขงหน้าวัดเป็นประตูก่ออิฐถือปูนสีขาว รูปทรงแบบโบราณ ไม่มีลวดลายประดับ ด้านข้างเสาประตูทั้งสองด้าน ประดับด้วยรูปปั้นช้างเผือกข้างละหนึ่งตัว ด้านบนประตูทำเป็นชั้นๆ โดยชั้นที่หนึ่งมีช่องเป็นซุ้มบรรจุพระพุทธรูปทองเหลืองขนาดเล็กปางมารวิชัย ส่วนบนและยอดประดับด้วยรูปปั้นดอกบัวรวมห้าดอก ภายในวัดโพนโป่ง สิ่งแรกที่โดดเด่นและสะดุดตาคือ พระอุโบสถหรือสิมคำ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กยกพื้นสูง สถาปัตยกรรมแบบศิลปะล้านช้างผสมศิลปะล้านนา โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากวิหารหลวงเชียงทอง วัดเชียงทอง นครหลวงพระบาง ซึ่งได้รับการยกย่องจากนักโบราณคดีว่าเป็นศิลปกรรมแห่งอาณาจักรล้านช้างที่งดงามที่สุด พระอุโบสถนี้จึงมีพุทธศิลป์ที่คล้ายกัน ลักษณะเด่นของพระอุโบสถคือ หลังคามุงด้วยแผ่นกระเบื้องดินเผาทรงแอ่นโค้งซ้อนกันอยู่สามชั้น ลดหลั่นกันลงมาเกือบจรดฐานอุโบสถ จนดูเหมือนเป็นอุโบสถทรงเตี้ย ซึ่งเป็นศิลปกรรมแบบหลวงพระบางแท้ บนยอดจั่วแต่ละชั้นประดับด้วยช่อฟ้า ตามขอบจั่วหน้าบันติดด้วยไม้แผ่นเรียบ ไม่มีใบระกา นาคสะดุ้ง หางหงส์ หรือลวดลายประดับเหมือนกับศิลปะแบบไทย ส่วนกลางของหลังคา มีเครื่องยอดเป็นเจดีย์ขนาดเล็ก ยอดฉัตรฉลุแผ่นทองเรียงกันเจ็ดยอด ยอดองค์กลางใหญ่และสูงที่สุด มีปูนปั้นลายหม้อดอกเป็นฐานรองรับ ซึ่งชาวลาวเรียกว่าช่อฟ้า เป็นเอกลักษณ์ศิลปะล้านช้าง หน้าบันเป็นไม้ฉลุแกะสลักลวดลายพันพฤกษาประกอบด้วยรูปเถาไม้ใบไม้และดอกไม้สีทองบนพื้นสีแดงบันไดทางขึ้นมีสามด้าน มีด้านหน้าและด้านข้างอีกสองด้าน ทางขึ้นบันไดทุกด้านมีหลักเสาดอกบัวประดับที่หน้าราวบันไดด้านละสองหลัก มีระเบียงด้านหน้าหนึ่งห้องเปิดโล่งมีสันติบัญชรหรือรั้วหอกล้อมรอบ ผนังอุโบสถด้านนอกเป็นลายฉลุลายคำปิดทองบนพื้นสีแดง มีภาพชุมนุมเหล่าเทวดานางฟ้าสัตว์หิมพานต์และทหารออกศึก ภายในเป็นภาพชุมนุมเทวดานางฟ้า ปูรณคตะ หรือลายหม้อดอกพุทธสัญลักษณ์สำคัญแห่งล้านนา เป็นลายคำปิดทองบนพื้นสีแดง ตามเสาและโครงสร้างหลังคาบางส่วนเป็นลายคำบนพื้นสีดำ กรอบช่องประตูทางเข้าประดับด้วยปูนปั้น ซุ้มยอดปราสาท บานประตูเป็นไม้แกะสลักลวดลายพันพฤกษา รูปพระอินทร์ยืนประทับบนช้างสามเศียร พระพรหมยืนประทับบนนกยูง ส่วนประตูด้านข้างเป็นไม้แกะสลักลายพันพฤกษา และเทวดาประทับยืนบนช้าง หน้าต่างเป็นไม้แกะสลักลวดลายพันพฤกษาอย่างสวยงามเช่นเดียวกัน บนผนังด้านหลังพระอุโบสถเป็นลายคำรูปต้นไม้ทองขนาดใหญ่คล้ายต้นโพบนพื้นสีแดง รอบข้างต้นทองมีภาพหงส์สองตัวล้อมอยู่เหมือนเป็นบริวาร โดยรอบพระอุโบสถมีรูปปั้นช้างเผือกและประดับด้วยหลักเสาดอกบัวอยู่ทั้งสี่มุม การก่อสร้างพระอุโบสถหลังนี้ ช่างโครงสร้างมาจากคนพื้นที่บ้านฝางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ส่วนช่างแกะลายมาจากช่างลำพูนและเชียงใหม่ ช่างลายคำมาจากโฮงคำสุวรรณเชษฐาอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู ใช้เวลาในการสร้างสองปีกว่า ภายในอุโบสถหรือสิมคำ ประดิษฐานพระมหาจักรพรรดิพระพุทธรูปทรงเครื่ององค์ใหญ่สีขาวมุก มีพุทธลักษณะที่งดงามมากนามว่าหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่เวียงทองตามชื่อท้องถิ่นคือเมืองเวียงทองเวียงแก้วเวียงคุกเวียงคำเป็นพระประธาน มีบุษบกไม้แกะสลักประดิษฐานพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระครูโอภาสรัตนมงคลหรือสว่างลักขิตธรรมโม นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปปางต่างๆอยู่ด้านหลังอีกหลายองค์ พระธาตุโพนทอง เป็นธาตุเจดีย์เก่าแก่ ปัจจุบันนี้ได้ถูกบูรณะสร้างธาตุเจดีย์องค์ใหม่ครอบเจดีย์องค์เดิม เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยอดีตเจ้าอาวาส เป็นเจดีย์ทรงเหลี่ยมสีขาว สถาปัตยกรรมศิลปะแบบล้านนาผสมศิลปะแบบล้านช้าง มีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปองค์สีทอง ในท่าอริยบทยืนปางต่างๆรวมสี่ปาง คือ ปางห้ามญาติ ปางรำพึง ปางประทานพร และปางลีลาอยู่ทั้งสี่ด้าน ภายในบรรจุของมีค่าในสมัยอาณาจักรล้านช้าง โดยขุนหลวงจันทราชจากเมืองเวียงจันทร์ ได้นำทรัพย์สมบัติพร้อมเครื่องสลิงคารต่างๆบางส่วน ที่จะนำไปร่วมบรรจุในคราวสร้างพระธาตุพนม ที่ภูกำพร้า แต่ไปไม่ทันจึงได้ถูกบรรจุอยู่ภายในเจดีย์แห่งนี้แทน หอพระกีสนาคอุปคุตเถระ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอาคารชั้นเดียวไม่ยกพื้น ภายในมีพระอุปคุตขนาดเล็กและพระพุทธรูปอื่นๆอีกหลายองค์ หอคำกลองพระอาจารย์วรรณชัยอนาลโย พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอาคารหนึ่งชั้นยกพื้นสูงสีขาว มีบันไดทางขึ้นหนึ่งด้าน หน้าบันไดทางขึ้นมีรูปปั้นช้างสองเชือก นามว่า พญาโกสันทันดร และพญานาเคนสุภสิริ ภายใน มีกลองเพล ของ ระฆังอีกสองใบ ต่อไปขอเชิญรับชมความสวยงามสภาพและบรรยากาศทั่วไปของวัดโพนโป่ง ตำบลเวียงคุก อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่ จะได้นำท่านไปเที่ยวชม วัดโบราณ วัดสวย วัดดัง วัดที่มีชื่อเสียง สถานที่ท่องเที่ยวและประเพณีซึ่งเป็นที่นิยมมาให้ท่านได้รับชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ